ค่ะ
ผมงอกแล้วจะรู้สึกแก่ไหมอะ
งอกแล้ว คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
อืม
ไม่ได้ผมงอกมันเป็นเทรนด์ไฮไลท์มันเป็นงานประณีตมันเป็นงานศิลป์
มีนะ มีนะคือคนแถวบ้านยิกซออ่ะคือเมื่อก่อนเขาก็บอกว่าเฮ้ยพอผมงอกปุ๊บย้อมสีผมดำผมงอกย้อมสีผมดำโอ้ยไม่ไหวแล้วเปลืองยาย้อมผมเหลือเกินปล่อยให้งอกทั้งหัวเป็นสีขาวไงเก๋ดีอ่ะ
ทำไมอะ ค่ะ อ่า ค่ะ ยอมให้งอกไปเลยดีกว่า
ย้อมให้งอกไปเลยเก๋ไหม
เออดูเหมือนฝรั่งไง
ใช
ดูเหมือน่คนยุโรปแบบผมสีออกแบบทองทองออกเหลือบขาวๆ
อืม ใช่แต่บางคนก็ซีเรียสนะคือแบบว่ามีผมงอกขึ้นมาไม่ได้ละต้องย้อมหรือว่าต้องถอนออกอะไรเงี้ย
อืม อืม พี่เนี่ยแหละ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่เพราะมันเหมือนกับบ่งบอกว่าเราอายุมากขึ้นเราแก่ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมงอกก่อนวัยต้องทำยังไงดี
อืม ค่ะ นั่นสิ
ผมงอกนะคะเขาบอกว่าชาวเอเชียฝรั่งและแอฟริกันนะคะมีผมที่สีแตกต่างกันอยู่แล้วที่เราทราบกันอยู่นะคะจากเซลล์เมลาโนไซต์ค่ะที่เขาผลิตเม็ดสีเมลานินนะคะได้โทน2สีด้วยกันคือสีปนแดงและน้ำตาลปนดำนั่นเองค่ะซึ่งแต่ละเชื้อชาติจะผลิตสีออกมาที่แตกต่างกันไปตามโซนพื้นที่อย่างที่ทราบว่าคนไทยก็จะผมดำ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
คนเอเชียทางแถบแอฟริกาก็จะเป็นแบบทองๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะสีผมก็จะต่างกันไปแน่นอนค่ะจากการวิจัยพบว่าเมื่ออายุ
อืม
50 ปีนะคะคนส่วนใหญ่จะมีผมงอกไปครึ่งศีรษะแล้วโดยฝรั่งผมจะเริ่มงอกเร็วและลามไวไปทั่วศีรษะเลยโดยเฉพาะคนเอเชียนะคะหรือแอฟริกันนั่นเองค่ะเพราะสีผมบลอนด์สีผมเนี่ยที่เป็นสีบลอนด์นะคะจะเป็นเม็ดสีที่ใกล้เคียงกับผมงอกมากที่สุดก็เลยทำให้ผมงอกเร็วกว่าคนไทยซึ่งคนไทยจะเป็นสีดำใกล้เคียงไหมก็ไม่ใกล้เคียงใช่ไหมก็อาจจะแบบขึ้นทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม
แต่การเปลี่ยนสีผมแบบนี้นะคะเขาบอกค่ะว่าผมงอกแสดงถึงเซลล์ร่างกายที่เสื่อมสภาพลงเรียกสั้นๆว่าแก่
ว้าย สั้นไปไหม
<laughs> แก่
อายุยืนแทนได้ไหม
โอ้โหไม่เกี่ยวเลยอะ
เรียกยาวๆหน่อย
ไม่ก็แก่นั่นแหละก็อายุมากขึ้นแล้วกันเนาะอะ
อืม ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันค่ะแนวโน้มก็อายุคาดประมาณว่าประชากรน่าจะประมาณ 40-50 ก็มีผมงอกแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาบอกว่าหนุ่มสาวที่อายุเพิ่ง 20 ผมก็เริ่มงอกแล้วโดยจะเริ่มงอกนะคะจากตรงจร
อืม ค่ะ
ขมับลามไปถึงทั่วศีรษะหรือบางคนอาจจะเป็นช่วงบริเวณตรงนี้ตรงกึ่งกลางสังเกตนะก็จะมีนะคะเป็นบางโซนค่ะศีรษะแต่ละส่วนนะคะทั้งด้านหลังขมับด้านหน้านะคะหรือว่าด้านกลางศีรษะมันจะมีลักษณะการขึ้นที่แตกต่างกันทำไมผมงอกชอบขึ้นบริเวณกลางศีรษะทั้งหน้าบ้างตรงจรบ้างเพราะบริเวณนี้นะคะเป็นการที่แบบว่า
อ่า ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
อาหารในศีรษะของเราเนี่ยไปเลี้ยงแบบไม่ครบไงคือเขาจะเลี้ยงบริเวณตรงกลางที่โอเคมากกว่าใช่ไหมบริเวณนี้ก็จะน้อยที่จะได้รับสารอาหารนะคะก็เลยทำให้ผมงอกเร็วแน่นอนค่ะใครที่เกิดอาการเครียดแบบเครียดหนักเลยว่าผมงอกแล้วฉัน20เองทำไมผมงอกไปครึ่งศีรษะแล้วล่ะหรือบางทีมันเยอะจนแบบโอ้โหสังเกตเห็นได้ชัดอะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อุ้ย บางคนบอกแพ้ผมแพ้ผม
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องมาดูว่าสาเหตุหลักที่ผมงอกก่อนวัยมันมีอะไรบ้างข้อแรกค่ะเขาบอกว่าทายาทผมงอก
เออ ค่ะ ยังไงอะ
ทายาทก็คือไปดูว่ากรรมพันธุ์ของคุณเนี่ยยีนของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
อ๋อ บางคนบอกว่าเป็นผมปู่ย่าตายายให้มา
นะคะหรือบางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ผมงอกเร็วผมเส้นใหญ่ไงสังเกตจากคุณพ่อคุณแม่ว่าคุณพ่อคุณแม่ตอนวัยสาววัยหนุ่มเนี่ยผมเป็นยังไงบ้างผมงอกเร็วไหมและตอนแบบอายุมากขึ้นคุณพ่อคุณแม่ผมงอกเราต้องย้อมผมนานแบบนานๆทีครั้งหรือว่าแป๊บๆแล้วก็ย้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
อา ค่ะ เออ ย้อมบ่อยๆอา ค่ะ
ซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างจะสั้นนั่นแปลว่าอาจจะเป็นกรรมพันธุ์ของคุณเองต้องย้อนกลับไปดูนะคะว่าปู่ย่าตายายของเราเป็นยังไงบ้างข้อ2เลยค่ะสิ่งนักสูบ
อืม หือสูบบุหรี่เนี่ยเหรอ
มีงาน ใช่แล้วมีงานวิจัยนะคะบอกว่าคนที่สูบบุหรี่ตั้งแต่อายุน้อยๆผมจะงอกเร็วกว่าคนที่อายุมากขึ้นแล้วสูบบุหรี่นะคะแต่ว่าเพราะว่าสารอนุมูลอิสระค่ะจากการเผาไหม้ของบุหรี่เนี่ยมันจะเข้าซึมซับเข้าไปสู่ศีรษะของเราทำให้เกิดการเป็นแบบผมงอกเร็วบ้างนะคะหรือว่าปากค้ำบ้างผิวโอ้โหเยอะแยะมากมายอ่ะมันเกิดจากการสูบบุหรี่นั่นเองนะคะเซลล์ผิวต่างๆในร่างกายก็เริ่มจะแก่และโทรมลง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
สังเกตว่าทำไมคนสูบบุหรี่ถึงแบบโทรมมากและบางทีดูแก่เร็วด้วย
อืม
นั่นแหละเกิดจากสาเหตุหลักนะคะที่มันทำให้แบบทั้งผมงอกเร็วนะคะทั้งผิวหนังของเขาก็แบบดูเหี่ยวย่นหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะดูฟันสีดำๆอะไรเงี้ยมันก็แบบบอกได้ถึงอายุเลยนะคือบางคนยังดูไม่แก่เลยยังมีวัยรุ่นบางเคสนะคะที่อายุ20ต้นๆสูบบุหรี่ไงคือตามเพื่อนๆตั้งแต่อายุแบบโอ้โหม.ต้นเลย
นั่นสิ ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ อา ใช่
ม.ปลายก็ยังสูบอยู่จนถึงปัจจุบันเฮ้ยรู้สึกแบบน้องอยู่มัธยมอยู่เลยทำไมดูแบบเหมือนเป็นรุ่นทำงานแล้วถ้าเกิดน้องปล่อยผมยาวอ่ะน้องจะดูเหมือนแบบคนทำงานแล้วเลย
ดูอายุเยอะอะ อ
แต่นี่คือน้องผืมสั้นอยู่ก็เลยดูรู้ว่าเอาเป็นรุ่นน้องแต่ดูหน้าแก่มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสาเหตุจริงๆนะไอตัวสูบบุหรี่เนี่ยต่อไปนะคะโรคกระดูกพรุนค่ะหรือว่าโรคหลอดเลือดหัวใจผู้ใดที่เป็นโรคนะคะกระดูกพรุนหรือโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยทั้งสองโรคบ่งบอกถึงสัญญาณความชราที่มาแบบเยือนคุณอย่างแน่นอนนะคะได้อย่างรวดเร็วกว่าคนอื่นแต่บางคนคิดว่าการที่เป็นโรคต่างๆเนี่ยไม่ได้แบบเกี่ยวข้องนะแต่บางทีบางโรคเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเหมือนกันเพราะว่าเซลล์ในร่างของเรามันเชื่อมโยงกัน
ม อะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช
และบางส่ว่นอาจจะไปแบบหล่อเลี้ยงสมองเราไม่เพียงพอนะหรือว่าไปกดทับจุดต่างๆที่มันทำให้เกิดเซลล์ต่างๆที่มันต้องผลิตออกมาเนี่ยค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะคะหรือว่าบกพร่องไปบางส่วนนั่นเองก็ต้องดูด้วยนะคะว่าโรคไหนที่มันทำให้ผมของคุณงอกเร็วแต่บางคนก็บอกว่าผมงอกเร็วเนื่องจากว่าเซลล์ผิวผิดปกติหรือบางทีอาจจะเป็นผมงอกเร็วเพราะว่าคุณตาคุณยายให้มา
ค่ะ อืม เออว่าไปได้ บางทีเป็นสารเคมีก็เป็นได้นะ
สารเคมีก็เป็นส่วนนะคะหรือว่าจะเป็นเส้นผมเส้นใหญ่ก็มีส่วนเหมือนกันอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าคุณเนี่ยอยู่ลักษณะไหนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยปัจจุบันวัยรุ่นผมงอกเร็วเพราะว่าการเปลี่ยนสีผมบ่อยนะใช่ไหมเพราะว่าการเปลี่ยนสีผมบ่อยเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ทำสีผมโกรกสีรวมถึงแบบดัดด้วยย้อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะคะที่ชอบย้อมสีผมชอบกัดสีผมเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้ถูกแค่เส้นผมแล้วนะมันถูกหนังศีรษะของเราด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะเกิดเป็นมะเร็งได้นะต้องระวังเราต้องเลือกดูดีๆด้วยนะคะถ้าจะทำบ่อยก็ควรจะดูด้วยว่าผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาทำเนี่ยมันปลอดภัยดีหรือยังนะคะหรือมีความเข้มข้นของสารต่างๆเยอะมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ต่อไปการรักษาผมงอกก่อนวัยทำยังไงดีนะคะเขาบอกว่าไม่มียารักษาหรือยารับประทานที่ให้มันแบบว่าสามารถกลับมาหายเป็นปกติได้ค่ะเพราะว่าเซลล์เม็ดเลือดสีเนี่ยนะคะได้ทำงานปกติหรือผิดปกติก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองคือบางทีนะคะเราไม่สามารถไปกำหนดได้ว่าเส้นผมต้องเป็นสีดำหรือสีงอกใช่ไหม
อืม ค่ะ
แต่เมื่อขึ้นมาแล้วให้คุณเนี่ย หลีกเลี่ยงเลยนะคะ บางทีเนี่ยหลีกเลี่ยงไอ้พวกที่มันทำให้เป็นก่อเกิดเกี่ยวกับผมหงอก ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยหลีกเลี่ยงไปแล้วหันมาเปลี่ยนชีวิตของคุณ
อ๋อ ค่ะ
โดยการรับประทานผักผลไม้หรือสารที่มีการต้านอนุมูลอิสระ การป้องกันกระดูกพรุนหลอดเลือดหัวใจ หรือว่าพวกนมก็ช่วยได้เหมือนกันรวมไปถึงการออกกำลังกาย
อ๋อ
ก็ช่วยได้นะคะ
อุ๊ยนอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้วยังดีต่อเส้นผมอีกเหรอ
ใช่ คือแน่นอนการออกกำลังกายช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อแล้ว
ค่ะ
ยังช่วยในเรื่องของกระดูกของเราด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราทำควบคู่กับไปกับการทานอาหาร
อืม ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าช่วยให้ร่างกายของคุณแข็งแรงด้วย แล้วก็เส้นผมของเราก็จะไม่หงอกเร็วด้วยนะคะ
น่าสนใจอ่ะ
ใช่ซึ่งครั้งนี้เขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ คือเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยเริ่มมีความเครียดมากขึ้น ผมเริ่มหงอกเร็วก็วัยรุ่นก็หงอกแล้วเขาก็เลยมีการหานะคะสเต็มเซลล์ปลูกเซลล์รากผมที่ดี
อืม ค่ะ
เพื่อทดแทนรากผมเก่า หรือเป็นฮอร์โมนใหม่ๆนะคะที่สร้างให้กับคนที่แบบชาราแล้ว อยากจะมีผมที่แบบสีดำอยู่ไม่ต้องย้อมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการสร้างขึ้นมาแบบหลาย
อืม
ๆ วิธีนะคะ แต่ว่าตอนนี้การแพทย์ก็ยังไม่การันตี
ค่ะ
หรือ confirm ว่าจะมีตัวยาเนี่ยรักษาได้แบบหายขาดนะคะ
มันมีไอเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีแบบยาสระผมแล้วแค่สระผมก็ทำให้ผมดำเคยได้ยินป่ะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ได้นานแค่ไหนนะ
ผมดำ ใช่แต่ว่า มันเป็นระยะสั้นคือสมมติว่าช่วงรับปริญญานักศึกษาที่แบบว่าย้อมสีผมมาก็เอ้ยทำไงดีไม่อยากจะย้อมดำเลย
อ๋อ ค่ะ
ก็จะไปใช้ตัวยาตัวนี้ที่เป็นแบบ
อืม ค่ะ
ช่วงระยะเวลาสั้นๆ
มันเหมือนกับเคลือบอะเคลือบสีให้มันสีดำ
ซึ่ง น่าจะประมาณ 1อาทิตย์นะถ้าจำไม่ผิด1 อาทิตย์ก็คือสระไปเรื่อยแล้วผมก็จะกลายเป็นสีเดิมแล้ว
อ๋อ อื
นะก็เป็นระยะสั้นๆที่แบบให้ย้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
ม ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็มีคนทำที่แบบว่าฉีดสเปรย์นะแต่พอฉีดสเปรย์ปุ๊บเหงื่อออกอ่ะมันเป็นคราบไง
อืม
ใช่ไหมก็ต้องใช้วิธีนี้ก็จะดีกว่านะคะเป็นแบบการย้อมผมระยะสั้น
ค่ะ
ปกปิดเส้นผมที่มันแดงๆอะไรของเรานี่แหละ
อืม
ใช่แล้วพอประมาณอาทิตย์หนึ่งล้างออกมันก็กลับมาสู่สภาพเดิมแล้ว
ค่ะเออนะก็น่าสนใจเหมือนกันนะแต่บางคนอ่ะเจอผมงอกปุ๊บต้องถอนอย่างนี้มันต้องถอน
ใช่แล้ว ถอนมันต้องถอน
แล้วบอกว่าผมงอกแปลกนะยิ่งถอนยิ่งขึ้นเออมันเป็นอย่างนั้นจริง
ใช่ ยิ่งขึ้นจิ๊กซอว์จะเป็นคนที่แบบถ้าเกิดผมงอกขึ้นบริเวณเนี้ยถ้าเกิดถอนปุ๊บจะขึ้นเห็นชัดเลยนะแต่ว่าจะเป็นสั้นๆนะคะซึ่งแน่นอนมันเกิดจากกรรมพันธุ์
ๆอืม อืม
คุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยจะผมงอกขึ้นบริเวณตรงนี้ก่อน
ค่ะ
เราก็ไม่ต่างกันหรอกยังไงเราก็ต้องขึ้นบริเวณนี้ก่อนนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าผมงอกช้าหรือบางคนผมเส้นใหญ่หรือแม้กระทั่งความเครียด
อืม ค่ะ
ก็เป็นหลักเหมือนกันใครที่เครียดมากๆเนี่ยผมก็งอกได้เร็วนะ
เออเพราะว่าเราใช้สมองไงพอใช้สมอง่ปุ๊บบางทีสารอาหารมันไปเลี้ยงเส้นผมไม่พอเพราะว่ามันไปเลี้ยงสมองมันก็เลยทำให้เส้นผมเนี่ยคือขาดสารอาหารแล้วมันก็ค่อยๆฝ่อ
ใช ค่ะ ใช่ อืม
เซลล์ตายแล้วเม็ดสีของเซลล์ของเส้นผมเนี่ยมันก็เปลี่ยนใช่ไหมจากแบบว่าดำก็ค่อยๆเป็นน้ำตาลทองแล้วก็กลายเป็นสีขาว
ค่ะ อืม ใช่เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็เลยบอกว่าการที่เราผมงอกก่อนวัยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงไอ้พฤติกรรมของเราที่ทำอยู่ทุกวันดีกว่าเช่นถ้าสูบบุหรี่ก็เลี่ยงไม่ต้องสูบนะคะหรือว่าไม่ค่อยทานผักผลไม้ก็ทานออกกำลังกายบ้างนะคะหรือว่าพักผ่อนให้เพียงพอไม่ต้องเครียดมากพวกนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะอาจจะช่วยได้ไม่มากแต่ว่าก็ได้เป็นบางส่วนเนาะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม แต่มันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยล่ะ
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมดีกว่าแบบไปนั่งย้อมผมทุกๆอาทิตย์ก็ไม่ไหว
ค่ะ โอ้โฮสารเคมีเข้าร่างกายเพียบ
ใช่แล้วนะคะก็นำมาบอกกันนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของการเกิดผมหงอกก่อนวัยที่เชื่อว่าหลายๆคนถ้าเกิดขึ้นแล้วเครียดแน่นอน
นะคะ อืม ใช่ค่ะ
นะโดยเฉพาะคนรอบตัวเราที่เห็นอยู่บ่อยๆโอ้นั่งเครียดกันบางทีก็ไปหาคนถอนหงอก
อืม 10เส้นกี่บาทเลยเนี่ย
<laughs> สิบเส้นกี่บาทอะไรอย่างเงี้ย
10เส้นบาทเอ้ยไม่ได้สิต้องหมดเงินเนี่ย 10 เส้น5บาทอะไรเงี้ย
น่าจะแพงกว่านี้แล้วนะเดี๋ยวนี้ นะก็ถอนกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็เปลืองใช่ไหมเพราะฉะนั้นมาดูแลตัวเองกันดีกว่าค่ะ
ค่ะเอาล่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากให้เส้นผมดำสลวย
ใช
ลองเอาไปใช้ดูนะคะเลือกที่จะทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายแล้วก็ทำจิตใจให้เบิกบานพยายามอย่าเครียดคือเราเข้าใจแหละมันมีความเครียดเข้ามาในชีวิตผ่านทางครอบครัวการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพยายามที่จะหาวิธีการที่จะแก้ไขหรือว่าระบายความเครียดนั้นออกไป
่ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้ว
จะได้ไม่ตกค้างอยู่ในร่างกายเพราะว่าความเครียดเนี่ยไม่มีอะไรดีกับชีวิตเลยอะ
ใช
ร่างกาย่ก็เสื่อมโทรมจิตใจก็หดหู่แถมยังแบบทำให้เราแก่เร็วด้วย
ใช่แล้วนะคะเอาละค่ะแต่ช่วงหน้าค่ะพี่ขวัญได้ข่าวว่าแบบว่าจะเช่าห้องใหม่อีกแล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม
เฮ้ยมีวิธีการแต่งห้องเก๋ๆหรือยัง
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยยังไม่มีแน่นอนเลยเดี๋ยวจิ๊กซอว์มีไอเดียการแต่งห้องนอนของแบบวัยรุ่นน่ารักน่ารักมาฝากกัน
เออ ค่ะ
ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะแต่งห้องสไตล์ไหนให้ดูแบบเหมาะกับตัวเองดีเดี๋ยวช่วงหน้ามีไอเดียมาฝากกันค่ะ
เออ วัยรุ่นน่ารักเหรอแต่ห้องของแม่นะที่จะย้ายอะ
น่ารักน่ารัก น่ารัก